ทีนี้ประเภทของไอศกรีมสามารถแบ่งได้เป็นหลากหลายประเภทมากนะคะ ขึ้นอยู่กับ เราใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวชี้วัดนะ วันนี้จะเอาประเภทของไอศกรีมมาให้รู้จักกันอยู่สอง สองลักษณะการแบ่งนะคะ อันแรกเป็นประเภทไอศกรีมที่ถูกแบ่งตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก แบ่งไอศกรีมออกเป็นทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกนะคะ เป็นไอศกรีมนมนะ อันนี้ทุกท่านน่าจะเคยทานนะคะ เป็นไอศกรีมที่ทำขึ้นด้วยจาก วัตถุดิบที่เป็นนมนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากนม จะมีลักษณะเนื้อเนียนนุ่มนะคะ มันมีกลิ่นของนมนะคะ